พอเหมือนมันไม่หยุดอ่ะก็เกียร์หมาเลยเกียร์หมา
ชมพู่อารยาเล่าวินาทีเกิดแผ่นดินไหววิ่งใส่เกียร์หมาจำไม่ได้ใส่กางเกงตอนไหน หลังจากที่เพื่อนซี้ของชมพู่อารยาอย่างสาวพลอยชวพรได้ออกมาเล่าแทนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในวันที่แผ่นดินไหวและอัปเดตว่าทุกคนปลอดภัยดีไปแล้วนั้นโดยล่าสุดค่ะแม่ชมได้ออกมาเล่าเองถึงเหตุการณ์ในวันนั้นที่เพิ่งจะอาบน้ำและกำลังจะแต่งหน้าเพื่อไปถ่ายงานตอนนั้นเสียงก็เริ่มมาก็เอามือไปแตะผนังและเริ่มเรียกสตินึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่พอเหมือนมันไม่หยุดก็เลยใส่เกียร์หมาเลยโดยแม่ชมยังบอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใส่กางเกงตอนไหน
เกิดอะไรขึ้นนะ2 วันที่แล้วอ่ะ
ที่ออกกำลังกาย ที่คิวบิกมาตอนเช้า เข้าบ้านมาข้าก็อาบน้ำกับเกลกำลังแต่งหน้า
เออ
เพื่อที่จะไปถ่ายงานกับเจ้าแล้วป้าเจี๊ยบก็เอาเกลอะลงไปแต่งตัวข้างล่างแล้วก็เราก็กำลังจะเปิดประเด็นว่าเพราะว่าเหมือนจะข้าเจ้าไม่ได้เจอข้าหลายวันใช่ไหมเฮ้ยถ้าคุณจะเขินเจ้าน้องข้านั่งแก้ผ้าอยู่อะไรเงี้ยเลยไปเอาชุดนอนของไอ้ปื้มอะมาใส่หนึ่งเป็นเสื้อหนึ่งที่เสียง
คุยกัน ใส่
โอ้ยมันเป็นเสียงแบบเปี้ยเปี้ยแอ๊ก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 เปี้ยเปี้ยแอ๊ก
เหมือนเออข้าเมาเนาะ
เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเอ็นจริงข้าก็แตะ
ผนัง
ผนังแตะฝาตู้เสื้อข้าแล้วข้าก็ไม่ก็คือข้าก็แบบเหมือนเรียกสติไงข้าก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะข้าก็แบบ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วค่ะก็เลยบอกว่าวิ่งค่ะ
พอเหมือนมันไม่หยุดอ่ะก็เกียร์หมาเลยเกียร์หมาเลยเหมือนรู้ว่าข้าต้องออกไปจากตึกผ่านทางเดินผ่านเครื่องพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้าไปคว้ากางเกงห้องทำงานข้ามันตัวซึ่งข้ายังจำไม่ได้เลยว่าข้าใส่กางเกงตอนไหน
คือเจ้าจำไม่ได้แต่เจ้า
ข้าจำเหมือนข้าไม่มีภาพอ่ะพุ่งมาที่เจแล้วข้าเหมือนข้ามองไม่เห็นอะไรรอบตัวเลยเพราะว่าพอเหมือนข้ารู้ว่ามันอย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่เราวิ่งอ่ะตัวเรามันเอียงแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะก็ตัดภาพไปอีกทีนึงข้าก็เหมือนแบบ
เออ มันเอียงด้วย บันไดหนีไฟแล้ว
ข้าก็บันไดหนีไฟแล้วเลยเพราะว่าข้าจำภาพอะไรระหว่างนั้นไม่ได้แล้วข้าก็เห็นหูอ่ะมันสะพายกระเป๋าบาลองมาแล้วก็หิ้วหลังท็อปแล้วก็อีกมือหนึ่งอุ้มเกลไม่อยากเสียเวลาสลับมันไม่ได้มันพลุงพลังอ่ะก็เลยรับเจมาแล้วข้าก็
หิวแหละเพราะ เป็นเจ๊ เออแน่นมาก
เกียร์หมาเลย ใช่ข้างงตัวเองมาก
ส่วนข้าเปิดประตูมาเจอพ่อเอ้าตึกโยกพร้อมกันวิ่งสิคะพ่อก็ตามมาทีหลัง ข้าเห็นทุกอย่าง
ไม่ตอนแรกอ่ะเนี่ยเจ้าข้ามารีค่ะแต่เจ้าข้ารู้ว่าตอนที่เจ้าเปิดประตูไปเจอพ่อ
เออ
ข้าน่ะยังอยู่ข้างในซึ่งข้าไม่รู้ว่าทำไมข้ายังไม่ออกมา
ใช่เจ้า มันออกไม่ได้เพราะทางมันแคบไงเราต้องออกไปด้วยกัน
อ๋อ แต่ว่าข้าน่ะไม่เห็นพ่อเลยนะแต่เหมือนข้าน่ะได้ยินเสียงพ่อแล้วข้ารู้ว่าพ่อ
เจ้าไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าข้าเปิดมาข้าเจอพ่อแล้วพ่อปิดประตูแล้วเราก็ไป
อ๋อโอเคแต่ข้าน่ะได้ยินเสียงพ่อแล้วข้ารู้ว่าพ่อรับรู้แล้วข้าก็เลยนำไปก่อนเลยแล้วก็ว่า10ชั้นแรกอ่ะใจข้าเหมือนแบบข้ามองทุกชั้นเลยอ่ะ
เออ มึงมองเหรอกูมองทุกเลขกูมอง
ตอนที่มัน มันไม่แบบ 10ชั้นแรกข้ารู้สึกว่าทำไมมันช้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่ามันช้ามาก
ใช่มันช้ามาก เหมือนแบบครั้งแรกที่ลงมันเหมือนแบบ
มันเหมือนใจมันแบบมันอยากออกไปเร็วๆแล้วแบบจากเลข40กว่าอย่างเงี้ยมันแบบข้ามองครั้งสุดท้ายคือ33ต้องไปใส่เสื้อผ้าเพราะพ่ออาบน้ำอยู่แล้วก็ฟองเต
อืม็
มหัวใช่ไหม มือนนางคงนึกได้ว่านางต้องใช้โทรศัพท์นางก็กลับไปเอาโทรศัพท์แล้วเหมือนนางตอนนางมาคือเราไปกันหมดแล้วเหมือนนาง recheck รอบบ้านว่าไม่มีใครเหลืออยู่ในบ้านนะ
นาง ใช่
แล้วนางก็หลังจากนั้นนางก็เกียร์หมาเหมือนกันแล้วก็มาไล่
ข้าเจอนางตอน30
แล้วนางมาแซงเจ้าตอนเจ้า 30แต่ตอนที่เจ้า 30อะข้าไป
เออ ประมาณ 20กว่า 30 มึงน่าจะ10แล้วมั้ง กูยังอยู่30อยู่เลย ถ้าว่าประมาณ15 นาทีได้ใช่ตั้งแต่
เหมือนมันมี แรงอะไรบางอย่างที่แบบแล้วข้าไม่คิดอะไรเลยอะข้าไม่แบบเหมือนข้าคิดแค่ว่าทางออกอะ
อยู่ไหนจะไปให้ถึงตรงนั้น
ข้าคือทางออกอยู่ไหนข้าจะไปตรงนั้นอะข้าไม่มีเวลาเหนื่อยไม่มีคือข้ามารู้สึกเหนื่อยคือเมื่อวานเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ